สวัสดีครับ เพื่อนๆชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภ ผมนายจันเจ้าเมื่อส่งพลังใจดีๆให้กับเพื่อนทุกคนอีกแล้ว วันนี้เราจะมาทำนายในเรื่องของความรักในช่วงครึ่งเดือนหลังตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่ว่าความรักจะดีจะร้าย จะสั้นหรือยาว เราก็เคยได้รับความสุขจากคำว่ารักทั้งนั้น เพื่อนๆจงดีใจที่เคยได้รักและถูกรักนะครับ มาเริ่มกันเลย ความรักของชาวราศีพฤษภในครึ่งเดือนหลังนี้ เริ่มต้นด้วยพลังที่มั่นคงและอบอุ่นจากไพ่สิบเหรียญ ไพ่ใบนี้เปรียบเหมือนภาพของครอบครัวที่สมบูรณ์ ความสัมพันธ์ที่เริ่มเห็นอนาคต หรือมีรากฐานแน่นหนา บางคนอาจเริ่มพูดคุยเรื่องอนาคตอย่างจริงจัง หรือรู้สึกว่าความรักที่มีอยู่กำลังค่อยๆเติบโตอย่างมั่นคง และถ้าคุณยังโสด ไพ่ใบนี้คือสัญญาณดี ที่บอกว่าคุณมีเกณฑ์จะได้พบคนที่เข้ามาด้วยเจตนาจริงใจ ไม่เล่นเกม ต่อมาคือ ราชาไม้เท้า พลังของความมุ่งมั่นและเสน่ห์ที่เต็มไปด้วยแรงดึงดูด คนคนนี้หรือแม้แต่ตัวคุณเองในช่วงนี้ จะมีพลังของความมั่นใจสูงมาก อาจได้เจอคนที่มีบุคลิกเข้มแข็ง เป็นผู้นำหรือมีอิทธิพลในใจคุณมาก แต่ในขณะเดียวกัน ไพ่ใบนี้ก็เตือนให้คุณระวังอย่าปล่อยให้ความมั่นใจกลายเป็นความดื้อรั้น เพราะพฤษภเป็นราศีธาตุดิน บางครั้งความมั่นคงเกินไป ก็ทำให้กลายเป็นความดื้อโดยไม่รู้ตัว จากนั้นเป็นไพ่เดอะมูนที่ลอยขึ้นมาท่ามกลางอารมณ์ของความลังเลและความไม่แน่ใจ มันอาจหมายถึงช่วงเวลาที่คุณเริ่มสงสัยในความรู้สึกของอีกฝ่าย หรือไม่แน่ใจว่าเขาคิดเหมือนเราหรือเปล่า ช่วงนี้อาจมีเรื่องที่ทำให้ใจคุณสั่นๆว่า จะเชื่อดีไหม จะเดินหน้าต่อหรือควรจะถอย ไพ่แนะนำให้ฟังเสียงหัวใจของตัวเองก่อนจะเชื่อเสียงรอบข้าง ไพ่ห้าถ้วยต่อด้วยเจ็ดเหรียญ สองใบนี้บอกถึงช่วงเวลาของการทบทวน คุณอาจกำลังมองย้อนกลับไปในอดีต มีบางสิ่งที่ยังติดอยู่ในใจ ความเสียใจ ความคิดถึง หรือความเสียดายที่ยังไม่หายไปไหน แต่เจ็ดเหรียญกำลังบอกคุณว่าอย่าท้อ สิ่งดีๆที่คุณรอคอยกำลังค่อยๆเติบโต แม้จะดูช้าแต่มีคุณค่าแน่นอน ไพ่ The Emperor เข้ามากลางชุดอย่างมั่นคง มันคือพลังของการควบคุมชีวิตและหัวใจของตัวเอง ในช่วงนี้คุณจะเริ่มกลับมามีอำนาจในการตัดสินใจในความรัก ไม่ปล่อยให้อารมณ์หรือคำพูดของใครมาทำให้คุณไขว้เขว คุณจะเริ่มรักอย่างมีสติ และรู้ว่าคุณสมควรได้รับความสัมพันธ์แบบไหน ไพ่เก้าไม้เท้ากับ Justice สองใบนี้ต่อกันอย่างสวยงาม เก้าไม้เท้าเตือนว่าคุณอาจยังรู้สึกกลัวซ้ำในเรื่องเดิมๆ แต่ไพ่ Justice บอกว่า ความยุติธรรมและความจริงจะเข้ามาทำให้ทุกอย่างกระจ่างขึ้น ถ้าคุณกำลังรอคำตอบจากใคร หรือรอความชัดเจนในความสัมพันธ์ ช่วงปลายเดือนจะเริ่มเห็นความจริงชัดขึ้น คุณจะได้รู้ว่าใครจริงกับคุณและใครที่แค่ผ่านมา และในที่สุดไพ่สิบถ้วยและอัศวินถ้วยปรากฏพร้อมกัน สองใบนี้คือพลังของความสุข ความเข้าใจและความสมบูรณ์ทางหัวใจ คนมีคู่จะกลับมารักกันมากขึ้น เข้าใจและให้อภัยกันมากกว่าเดิม ส่วนคนโสดมีโอกาสได้เจอคนที่ทำให้คุณยิ้มโดยไม่ต้องฝืน เขาอาจเข้ามาในจังหวะที่คุณไม่ได้คาดคิด แต่จะเข้ามาเติมเต็มอย่างอ่อนโยน โดยภาพรวม ความรักของชาวราศีพฤษภในช่วงครึ่งหลังเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ คือช่วงเวลาของการฟื้นคืนหัวใจ หลังจากที่เคยลังเลและเหนื่อยกับความไม่ชัดเจน คุณจะเริ่มเห็นความมั่นคง ความอบอุ่นและความรักที่ให้เกียรติกันมากขึ้น ไพ่ทั้งหมดบอกว่า คุณกำลังจะได้กลับมายิ้มอีกครั้งในแบบที่หัวใจรู้สึกปลอดภัยจริง ๆ และฝากกดถูกใจ ฝากแชร์ให้คนรอบข้างเหมือนจันเจ้านะครับ และฝากไว้ครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้พลังดีๆเพิ่มมากขึ้น ให้ลองเข้าไปดูในตะกร้าที่ปักไว้ บางทีสิ่งเล็กๆ น้อยๆ กลับสร้างพลังใจให้เราได้มากเกินคาดเลยนะ สำหรับผู้อยากดูดวงส่วนตัวกับนายจันเจ้ารอสักนิดนะครับ รับรองว่าไม่นานจะมีเวลาพอจะรับทำนายให้ครับ